ถ้าท่านตั้งใจฟัง จะเทศนาถึงเรื่องอนัตตาให้ฟัง ความเป็นจริง เทศนามามากแล้ว เทศก็เทศเรื่องเก่าไม่ใช่เทศเรื่องใหม่ เทศเกี่ยวไปเรียนมากับของเก่านั่นแหละ คือไม่หนีจากตัวของเรา วนเวียนในเรื่องเรื่องตัวของเรา ธาตุสี่ดินน้ำไฟลม อายตนะ ขันธ์ห้าอายตนะอยู่ในนี้แหละไม่ได้อื่นไกลอะไรหรอก แต่ว่าฟังลืมลืมของเก่า ไม่ได้ฟังเขาก็เข้าใจเป็นของใหม่ ตัวของคนเรานั้นเกิดขึ้นมา ถือว่าตนว่าตัวถือว่าเราว่าเขา ความเป็นจริงไม่มีอะไรหรอก เป็นสภาพของธาตุอันหนึ่งเท่านั้น เก็บอาหารมาหล่อเลี้ยง ไปชั่วครั้งชั่วคราวเหมือนกันกับไปตลาดหรือไปเก็บผัก เก็บมาใส่ก็เอามาใส่กระเซ้าแล้วก็ หิ้วไปบ้านเอาไปทำกิน แล้วก็หมดวันหลังมาก็ ไปเก็บอีกทีหนึ่งไปเก็บแล้วก็เช่าไปเก็บอีกที อันตัวของเราก็เหมือนกันนั่นแหละ เป็นเครื่องใส่อาหาร คือใส่ลงไปในปากทวารเนี่ย มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งต้องใส่วันหนึ่งวันหนึ่งต้องใส่สองหนสามหน มันก็ ไม่อิ่มไม่พอกันสักที พระพุทธเจ้าท่านเทศนาว่า พุคคะลันตังพุคคะลันตัง ไหลเข้าไหลออกอยู่ตลอดเวลา ตัวของเราเหมือนกับไถ่สองปาก เหมือนกับไถ่เข่าที่มีไถ่เข่าในสองปาก ใส่เข้าไปทางบนที่มันก็ไหลลงไปข้างล่างแล้วก็ออกไปอีก ก็ใส่อีก ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา อายุตั้งห้าสิบหกสิบใส่อย่างนี้แหละ ใส่เท่าไรก็ไหลตั้งไปเท่านั้น ไม่มีเต็มมีพอไม่สักที ท่านยังตั้ง อุปมาอุปไมยไว้ มีคน ห้าคนที่อยู่ในตัวของเรานี่ ปรึกษาหารือกัน อันตาเนี่ยก็ไปมองเห็นสิ่งต่างๆสายหาเห็นเห็นสิ่งต่างๆชอบใจก็เอามา มือเป็นคนเอามา หาใกล้หาไกลหาสิ่ง ใดๆทั้งปวงหมดทั้งหยาบและละเอียด ตาเห็นแล้วก็ชอบใจ คำว่าชอบใจนี่ไม่ใช่ตาไม่ใช่ตาเห็นนะ คือใจมันชอบต่างหาก มันชอบใจ ใจที่มันชอบตาไม่ชอบหรอก เห็นอะไรก็เห็นอย่างนั้นน่ะ ตัวใจต่างหากเป็นคนชอบ มันชอบใจแล้วก็ใจน่ะบังคับ ให้มือไปหยิบเอา หยิบมา มาก็มาใส่ปาก มามาใส่ปาก แล้วก็เคี้ยวเข้าไปฟันก็เคี้ยวเข้าไป แหลกแล้วก็กลืนลงไป ลงไปอยู่ใน กระเพาะ ก็อยู่ชั่วครู่ชั่วคราวหนึ่ง แล้วก็หายไป คือถ่ายไป ถ่ายเทไป จึงว่าห้าคนเข้ามาประชุมกัน <coughs> ทหารบอกว่า เพียงแต่เห็นเฉย ไม่ได้รับผิดชอบอะไร ตาเห็นนะก็มือก็เป็นคนหยิบมันเฉยไม่รับผิดชอบอะไรหรอก มันก็ ป้อนเข้าไปใส่ปาก กับเคี้ยว ฟันมันก็เคี้ยวเฉยๆไม่ได้รับผิดชอบอะไร มันเป็นนอนในลำไส้ เป็นนอนในกระเพาะอาหาร แล้วมันก็ มานอนนี่แล้วคืนหนึ่งเป็นสาวไปไหน รุ่งเช้าเป็นสาวไปไหน เลยไม่มีใครรับผิดชอบสักคนเดียว แท้ที่จริงคือผู้ใจนะต่างหาก ใจนี่เป็นคนรับผิดรับชอบ คือตาเห็นนั่นกับใจนั่นแหละเป็นคนเห็นไม่ใช่ตาเป็นคนเห็น คนตายแล้วไม่ดูอะไรไม่ได้หรอก มันใจไม่มีแล้วก็ดูอะไรไม่ออก มือก็หยิบใส่ปากไม่ได้อีก คันใจไม่มีแล้วก็ตาย ฟันก็เคี้ยวไม่ได้ ลำคอนั้นที่ไหนมันจะกลืนได้กลืนเอาไว้ก็ไม่ได้ถ้ามันตายได้ ก็เพราะอาหารมันจะไปรับรองได้ไงกลืนไม่ได้มันก็ไม่รับรองอะดิ คนเรามันเป็นอย่างนี้แหละ ตามไม่ถึงที่มันไม่รู้เรื่องของมัน นั้นยังถือว่าเป็นตนเป็นตัวอยู่ร่ำไป สิ่งตั้งห้าประการนี้ประกอบกันเข้า จึงทำให้จึงสำเร็จอาหาร ก็ไม่ทราบว่าไปเลี้ยงไหนล่ะคราวนี้ ก่อนก็ไปถึงป่าแล้วก็ไม่ทราบว่าไปไหนหายหมด เพราะนั้นเป็นเรื่องของเขาต่างหาก ที่นำให้หล่อเลี้ยงร่างกาย ให้ร่างกายสดชื่น อยู่ได้นั้น มันเป็นเรื่องของมันต่างหาก เราจะบังคับมันก็ไม่ได้ บังคับมันไปหล่อเลี้ยงร่างกายไป เลี้ยงผมขนเล็บไปเลี้ยงฟันหนังอะไรต่างๆไม่ได้ทั้งหมด มันเป็นเองของมันต่างหาก นั่นจึงว่าอนัตตา ของอันนั้นไม่ใช่ของใครทั้งหมด คนที่ ถกเถียงกับอนัตตา คือของไม่มีจึงเรียกว่าอนัตตา อันนั้นถกเถียงก็มีที่สิ้นสุด ถ้าของไม่มีเราจะเป็นอนัตตาได้ยังไง อนัตตาถ้าไม่ได้บอกว่าของไม่มีนี่ อนัตตาในของมีอยู่ต่างหาก แต่มันไม่ได้อยู่บังคับบัญชาของเราต่างหาก เหตุนั้นคนเถียงกันจน ในสมาคมแล้วก็จน แตกสมาคมนั้นเถียงอยู่บ้านในเมืองในบ้านนั้นเมืองนั้นแตก ว่าแต่ตนรู้ว่าแต่ตนเข้าใจ ที่ไหนได้ มันเรียกว่า ตาบอกคำช้าง คนใดจับอันใดได้ก็ว่าอันนั้นเป็นของถูก จับงวงจับงาจับขาอะไรได้ก็ว่า ช้างนั่นก็เหมือนกับ ขานี่มันก็สูบนี่ มันไปจับหูได้ก็เหมือนกับกระด้งหดเข่านี่ มันจับ งาได้ก็เหมือนกับสากนี่อะไรต่างๆเลยโต้เถียงกันใหญ่โตของฐาน ไม่ตกไม่ลงกัน คันหากว่า เอาหลักอันนี้คือความเป็นจริงอยู่อย่างนั้นแล้ว ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมคือตัวของเรานี่แหละ เป็นหลักอยู่ ใครบอกไม่ได้ก็ห้ามไม่ฟังอย่างอธิบายมาแล้ว ย่อมเป็นไปตามสภาพของมัน เสื่อมสูญดับไปก็ต้องเป็นไปตามสภาพของมัน มันเกิดขึ้นมาก็เกิดจากปัจจัย อวิชชาตัณหาอุปาทาน มันเกิดขึ้นมา มันดับไปก็เพราะตัณหาวิชาอุปาทานดับไป เอาตัวนี้เป็นตัว ตั้งเอาเป็นตัวกลางไว้ คันพูดอย่างนั้นมันก็ลงรอยกันแล้วสิ อนัตตาเป็นตัวนี่ก็มันลงรอยกันแล้วสิ อนัตตาไม่มีมันก็พูดไม่ถูก พูดไม่ถูกก็โต้กันไป คันถ้าอนัตตาเอาตัวนี้ตั้งไว้แล้ว ใครพูดก็ถูกหมดทุกคน ธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนไม่เข้าใจ อนัตตาก็หาว่าของไม่มี เสื่อมสูญหมด งมมาอยู่เพียงแค่นั้น พุทธศาสนาสอนให้เราเข้าใจตามเป็นจริงของมันจริงอยู่อย่างนี้ก็ให้มันเป็นจริงให้เป็นจริงอะไรก็เป็นจริงอยู่อย่างนั้น ไม่ใช่สอนลึกซึ้งอะไรหรอกสอนตื้นนี่แหละ อันที่มันซึ้งนั้นเพราะจิตใจต่างหาก จิตใจละเอียดลึกซึ้งมันก็ต้องลึกซึ้งไปแล้วสิ คันไม่จิตใจไม่ลึกซึ้งก็ธรรมดาธรรมดานี่แหละ อย่างพระองค์สอนรูปกายเนี่ยเป็นอนัตตา ก็ธรรมดานี่ มันจะมีอะไร เกิดขึ้นมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เลยไม่มีใครพิจารณา ของสภาพเป็นจริงอยู่อย่างนั้น ถ้าหากพิจารณาซึ้งเข้าไปโอ้โหมาของมันละเอียดลึกซึ้งมากทีเดียว นั้นเกิดมาได้ชื่อว่า เกิดมาแต่เบื้องต้น มันแก่มาเพราะมันเจ็บมาเพราะมันตายมาเพราะแต่เบื้องต้น แต่ปฏิสนธิครั้งแรก พอเกิดเมื่อใดก็ดับเมื่อนั้นน่ะ แต่มันไม่ดับจริงๆคือมันค่อยดับไปดับไปนั่นเอง เกิดขึ้นมาอยู่ในครรภ์นู่นนะแก่มาแล้วแต่ครรภ์นู่นนะเจ็บมาแล้วแต่ครรภ์อยู่ในครรภ์นู่น ตายไปแล้วตายโดยลำดับมาแล้วแต่ในครรภ์นู่นน่ะ ครรภ์ไม่แก่มันก็ไม่คลอด มันคลอดออกมาแล้วก็ค่อยเติบโตขึ้นมาโดยลำดับ ตามสภาพของมัน คนที่หลงว่าตนไม่แก่ตนว่าไม่เฒ่า หลงตนว่าไม่ตายอันนั้นความหลงต่างหาก มันตายไปโดยลำดับไม่รู้ตัว นั่งอยู่ในนี้ก็ตายไปตั้งหลายชั่วโมงแล้ว ความปกปิดกำบัง ที่ไม่เห็น เรียกว่าปฏิชันนชรา ปฏิชันนมรณะ ปกปิดกำบังไว้ไม่ให้เห็น นี่แหละเทศนาให้ฟังถึงเรื่องอนัตตา ให้พิจารณาด้วยในนี้ ที่เราเกิดที่เราทำที่เราเป็นอยู่เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ อย่างที่เราเป็นอยู่นี่แหละ อาหารที่เรารับประทานนั่น ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราทำมาหากินล้วนแต่เพื่อปากเพื่อท้องเท่านั้น ถ้าไม่เพื่อปากเพื่อท้องเราก็ไม่ทำแล้วคนเรา ตามันเห็น คือใจมันเห็นตาไม่ใช่อะไรหรอก ไม่เห็น คันใจไม่มีก็ไม่เห็น มือไปหยิบมาใส่ปาก มือนั่นก็ตัวใจได้บังคับ เอาไปใส่ปากแล้วเคี้ยวไปกับปากนั่นก็ ตัวใจนั่นแหละเป็นพาเคี้ยว ถ้าใจไม่มีก็ไม่เคี้ยวหรอก กลืนลงไปอยู่ในลำไส้ นอนคืนหนึ่งแล้วก็เอาไปส่ง อันเรื่องทุกข์มันอยู่ตามมันนี้ไม่ใช่อื่นไกล เขายังมาไปส่งทุกข์ เช้ามันก็ไปส่งทุกข์ไปส่งทุกครั้งหนึ่ง วันละหน ไปส่งมาแล้วก็กลับขึ้นมาหาอีกวนเวียนอย่างนี้แหละ นี่เรียกว่าอนัตตา ความจริงของเรานั้นอะไรที่จะเป็นที่จะเป็นประโยชน์แก่เรา ใจนั่นน่ะ มันเพียงได้มัวเมาอยู่เพียงแค่นี้ไม่หาแสวงหาดีหาคุณงามความดีเพื่อประโยชน์ของตน หาแต่เพื่อประโยชน์ของของเขาเท่านี้ก็หมดเรื่อง หาประโยชน์เพื่อร่างกายนี่ก็หมดไม่มีอะไรหรอกที่เหลือ ตายไปแล้วไม่ได้เอาอะไรไปด้วย ทิ้งหมดของพวกนี้ ควรที่จะเห็นรู้เท่ารู้เรื่องเห็นตามเป็นจริง จิตจึงจะ ปลอดโปร่งจิตจึงจะโล่งใจ จึงจะเบิกบาน เอาละเทศนาเท่านี้ การนั่งภาวนา จำเป็นจะต้องต่อสู้กันเบื้องต้น ต่อสู้ด้วยเหตุใด ด้วยเหตุที่เรามักสุขสบาย เวลานั่งสมาธิแล้วเกิด มันเดือดร้อนเป็นทุกข์ กุ้มใจ ไม่อยากจะภาวนา อันนี้เรียกว่า มันใช่เรา มันใช่ให้เราทุกข์ทนทุกข์ทรมาน มันหลายภพหลายชาติมาแล้วใช่ให้เรา สนุกเข้าใจว่าเราสนุก คือไม่ต้องภาวนา ไม่ต้องไปจนต่อสู้ อยู่ในอำนาจของมัน นึกว่าสบายแล้ว แท้ที่จริงนั้น การต่อสู้นั้นเป็นเรื่องเอาชนะมัน หัดให้มันนั่ง มันเจ็บมันเมื่อยมันปวดแข้งปวดขาอะไรต่างๆ เนี่ยพิจารณาเห็นว่าอันนั้นเป็นเรื่องของขา อันนั้นเป็นเรื่องของเอว อันนั้นไม่ใช่ของเราหรอก มันเป็นอยู่อย่างนั้นน่ะ เราไปยึดไปถือถ้ามาแล้วไม่ยึดไม่ถือแล้วมันก็หมดเรื่องกันไป มันจะเจ็บเจ็บเมื่อยมาที่ไหนไม่มีหรอก เห็นเป็นอนัตตา อย่าไปถือเป็นตนเป็นตัว เรากำหนดพิจารณาอานาปานสติกำหนด ลมหายใจเขาออกเท่านี้แหละ ขณะกำหนดลมหายใจเขาออก อยู่อย่างนั้น เราไม่ไปถือของภายนอกไม่ไปยึดของภายนอก มันก็หายไปนั่นน่ะสิ อย่าง เมื่อเรียนหนังสือเป็นเด็กๆอยู่แล้ว ให้ดูหนังสือก็เพลินดูกับหนังสือ เข้ามันก็ไม่อยาก มันลืมทานเข้าไป อันนี้อาการที่ จิตเราไปเพลินไป ไปยึด จิตเราไปพิจารณาถึงเรื่อง ความรู้อันนั้นอยู่ นึกกับพุทโธนั้น ถ้านึกเอานาปาสตินั้น เราพุทเอาไอ้ ลมหายใจนั้น อาการทั้งปวงมันก็หายหมดเท่านั้น จิตอันหนึ่ง ใจอันหนึ่งมันคนละอันกัน แต่ท่านก็พูดอันเดียวก็นั่นแหละ พูดเพื่อให้เข้าใจ จิตคือผู้คิดใจคือผู้อยู่ ถ้าไม่มีใจก็ไม่มีจิต ท่านท่านเรียกว่าจิตกับใจเป็นอันเดียวกัน เราไปตามที่ใจ ไม่นึกถึงจิตไม่ไม่ตามที่จิตไม่นึกถึงใจ นั่นก็เลยไม่อยู่ ให้กำหนดเอาแต่ใจเท่านั้นน่ะจิตมันก็หายหมด มันก็อยู่นิ่งเฉยๆเท่านั้น ใจถ้าหากแกรู้แต่รู้เรื่องของใจนะนะ ลองกำหนดลองดูเดี๋ยวนี้ละเอาเดี๋ยวนี้ละไม่ต้องตื่นไกลแล้ว กั้นลมหายใจสักพักหนึ่งเอาเดี๋ยวนี้ละ มีอะไรในที่นั้น ไม่มีอะไร มีแต่รู้เฉย รู้สึกว่าใจความรู้สึกนั่นแหละ ตัวใจนั่นน่ะ มันระบายลงไปมันก็ ไปตามจิตเลยทีครั้นี้ ส่งสายไปตามอาการของจิต ปรุงแต่งนึกคิดอะไรต่างๆว่าแต่พันประการ จึงว่าให้เอาใจนั่นได้ เมื่อใจอยู่แล้วมันก็วางหมดของกันนะ ของทั้งปวงหมดมันก็ไม่มี ตัวใจตรงนี้สำคัญมาก ถ้าหาก พิจารณา ละเอียดถี่ถ้วนว่าคุมจิตให้อยู่กับ อำนาจของเราแล้วมันจะรวมเขาเป็นใจนั่นแหละ สติสมาธิรวมกันลงเป็นใจนั้นหมด สติกับใจแล้วรวมลงกับจิตแล้วรวมเป็นใจกัน คราวนี้อยู่นาน ตั้งหลายชั่วโมง มันที่กั้นลมหายใจเนี่ยพอให้ ให้รู้เรื่องมันเฉยๆนี่แหละ ใจตัวนี้ดีเหมือนกันนะ เรากำหนดใจตัวนั้นได้แล้ว มันเกิดความโกรธความโลภความหลงขึ้นมากั้นลมหายใจหายหมด มันเกลียดมันโกรธใครหายหมดกั้นลมหายใจแล้ว คราวนั้นไม่หายก็กั้นนานๆหน่อย มันกลัวตายมันก็หายทันที